พอและขุนเพชรนั้น เสด็จมุ่งหน้า
กูเดินทางมาเหนื่อยนะ
มายังอุทยานหลวง
อยากจะพักผ่อนสักชั่วครู่ มึงทำอะไร อะไรนะ ลัง
มันละ
โอ้โห
อ้าว
ถ้าขนาดนี้ก็คงไม่หนีไปหรอก
พงพะยะค่ะ
ว่า
รีบเลิกเถอะพะยะค่ะ
ตอนนี้มันค่ำแล้ว
ภาพนี้หน่อยแล้วเขาจ่ายค่าไฟไม่พอหรือเปล่า
ไอ้บ้าไอ้บอยสมมติเข้าใจไหม
สมมติ
แต่ณที่แห่งนี้เนี่ย
ฮะ
คงเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับกูสิงห์เพชร
ยังไงพระองค์ท่าน
กูจะขอพักผ่อนตรงนี้สักชั่วครู่แต่มึงฟังเอาไว้นะ
ยังไงพระองค์
หากอีผู้ใดส่งเสียงรบกวนกูแล้วก็
พะยะค่ะ
มึงไปจัดการให้หมด
พะยะค่ะ
กูเชื่อว่ามึงทำได้ถ้าหากไม่มีเสียงเพลง เหลือบเข้ามาเพียงนิดเดียว
พง ขอได้ชาพงท่าน
ทำไม
จ๋าวก็กระหม่อมล่วงลับ ออกไปแม่อย่านั่งไขว่ห้างได้ไหม
ทำไม
อย่านั่งอย่างนี้ เดี๋ยวเบี้ยว
ไอ้บ้า มึงไปสังเกตอะไรเขามึงโฟกัสตรงเราเล่นลิเก
เก้ากระหม่อมเคยเห็นแล้วนั่งปุ๊บแล้วทำเนี้ย
เคยเห็นที่ไหนอะ
ที่นู่น
เอาเถอะ
พะยะค่ะ
ถ้ามีเสียงอะไรดังมาแล้วก็กูจับได้กูจะฆ่าให้หมดเลย
พะยะค่ะ
กูต้องการสิ่งใด
ต้องได้สิ่งนั้น
เสียเวลากูพักผ่อนดีกว่า
ราชรถสิงห์เพชรสั่งทหารน้อยใหญ่ให้ดูแลเวรยามเพราะราชรถสิงห์เพชรนั้น
เนี่ย
ไม่ชอบอีและสเตครับชอบเสียงดาบเสียงทวนกระทบกัน แต่เป็นเวลาเดียวกันที่ พระหลานหลวงนั้นได้ลงณอุทยานครับท่านผู้ชม
สงสัย ใคร น้อเคยเห็นหน้า คับคลายคับคลา เข้าหน้า ผิดไป ขอบคุณที่ทัก นานๆยังพอ จำได้ นึกว่า เป็นใคร
โอ้ยบอย
คงสบา
อะไรเนี่ย
มึงไปสั่งให้มันหยุดเลย
ยทุกเว
กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่ากูไม่ชอบ
ลา
หยุด
ไป
หยุดหยุดเลย หยุดเลย
กูเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ย
หยุดเลย
มาเลยเพลงกูไม่ชอบเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่ชอบ
รู้หรือเปล่าเขาไม่ชอบอ่ะ
ไม่รู้
เขาไม่ชอบเพลงนี้
อะไร
เขาไม่ชอบมึงด้วยใจ ใครยังเมียพ่อแก่แล้ว
ไอ้บอย
พอได้ชะได้ยินเสียงว่าแม่เมียพ่อแก่มา
แม่ยานาง
ไม่ใช่นะ
มึงไม่สั่งให้มันหยุดได้ยัง
หยุดแล้วไม่ใช่ค่ะ
มึงรู้ว่ากูไม่ชอบใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว
แป๊บนึง
ทำไม
มันละ
ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง ยอดหน้ามึงแน่
ฮะ
ยอดหน้ามึงแน่
ยอดหน้า ระวังตัวมึงอะ
เงียบไปนะ
พะยะค่ะ
เออขอบใจมาก
เชิญมาทอง นอน
เสียงอะไรไอ้บอย
ยัง หูไวได้เราเนี่ยหูไว
มึงดูช้าๆนะวันนี้เนี่ย
ไม่ช้ายังไงล่ะกูเล่นกวันด้วย
แฟนฉันไม่ต้องหลอก
เพลงใหม่ เพลงใหม่
เอา พอไปวัดเป็นเท
เฮ้ย
ถ้า ไปวัดใสๆควงได้ไม่อายพระเนรไม่ต้องเหลือเด่นคงใจ
โกยซ้ายหน่อย
ตอนนี้มีหนุ่มๆมารุมมาเร้าใจ
ไอ้บอย
แต่เจ้าชู้ปลา
อะไร
กูบอกว่าไง
มาดารานังไทย
พวกไม่ชอบ
มึงไม่ชอบหรือมึงบอกให้มันร้องเพลงเร็ว
พี่ค่ะ
เพลงเร็วเพลงช้ากูก็ไม่ชอบ
หยุด หยุดหยุด
หยุดแล
แม่งเลย้
ว
โอ้โห
ไม่ได้ดังใจ
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
โกยซ้ายหน่อย ไม่ใช่หมายไข่ค่ะซ้ายหน่อย
แล้วก็ไปบอกหยุด รู้ก็รู้ร้องสุดสี่สุดห้า รู้ก็รู้ไว้สัตว์ที่ไม่ชอบ พระองค์กษัตริย์
เออใจหายเลยเมื่อกี้
นะ
มึงอย่าทะลึ่งตึงตังนะ อุ้ยขำขำเลยอ่ะ ไม่ขำ ไม่มึงมีเสลดมึงมีเสลดกูรู้แต่มึงขำไม่ช่วย มึงไปสั่งให้มันหยุดเลยถ้ารอบนี้มันไม่หยุดนะหัวมึงขาด
พี่ค่ะ
พอแล้วไม่ต้องโกยเลย
หยุดเลยนะเอาเพลงใหม่เพลงใหม่โอ้โหสองเพลงนี่แม่กูตายสามรอบเลย
ไอ้บอย มันหยุดหรือยัง
หยุดแล้วพี่ค่ะ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจ
แล้วถ้าเที่ยวที่สามขึ้นมา
นี่พงถืออะไร
ดาบ
เอ๊ะ กูจะถามตั้งแต่ฉากแรกเลยกูไม่กล้าถาม
มันสมมุติไงเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์แบบดุดันนะต้องมีมีดพก แต่พระเอกน้องเบนเขาไม่ค่อยมีงาน
ฮะ
มันก็เลยเนี่ย ทำไม
พง อย่าชักมาก
อะ
ชักไม่ได้ อย่าชักอย่าชัก
ทำไม
นานๆทีมีงาน เฮ้ย เราก็ติดหมอลำไปซะแล้วไง ตั้งแต่ไลฟ์สดหมอลำเนี่ยโอ้โหเครื่องเหลือเกิน
เช
ฮะ
ฟ
ขอเพลง
เพลงใหม่แล้วเพลงใหม่แล้ว
หมอลำ
ทำไม
โทษ
จ้า
ดูสเต็ปน้องซันครับนี่
รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบ้าน่ารักไหมพี่
โอ้โห
เชฟสลันเดอร์
มาดูที่ว่าใครจะห้ามใครฮะ
เซ็กซี่น่าโตน่าสีน่าดูน่าดี
ข้าเชื่อ
เชฟบ้า
เอาเถอะ
ไม่รัก
มันยากมีเกียรติกูมาก
พี่ค่ะ
ตามไปดูมันเป็นใคร
เชิญนะเด็กเชิญนะเด็ก เร็วเลย
ของพี่รักเดียวเท่านั้นละคุณ รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ
เฮ้ย
เชฟบ้า
จ๋าจ้า
สถานที่นี้คืออุทยานหลวงครับท่านผู้ชม
น่ารักไหมพี่ เชฟสลันเดอร์เซ็กซี่น่าโตน่าสีน่าดูน่าดีที่กอ
ชมการแสดงจากน้องปุยไมทองคำ
เชฟบ้า ไม่รักไม่รักนะคงนะคลอ อารีมาสู่ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะเชฟบ้าน่ารักไหมพี่ เชฟสลันเดอร์เซ็กซี่น่าโตน่าสีน่าดูน่าดีที่กอ
มาแล้วครับองค์ราชบุตร
เชฟบ้า ไม่รักไม่รักนะคลอนะคลอ
จ๋าจ้า
เหม็นครับเหม็นทำท่าเหม็น
อารีมาสู่ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟบ้า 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 เชฟบ้า
เชฟบ้าเหรออ่ะ
ทนไม่ไหวครับมองไปที่ใบหน้าของสุมาลี
ตบหน้าฉันทำไม
ระวังตัวพวก
ไอ้บ้าที่ไหนมาเนี่ย
กูบอกให้หยุดเสียงดัง ขาดน้ำแม่นางผู้หญิง
ไอ้นาอ่อนไม่เป็นใคร
อย่ามาพยายาม ย่าหยิ่ง มาทำในสิ่ง เลวสิ้น
อย่าไปเกี่ยวเงี้ย
มาร้องเพลง
แมว
เนี่ย
เฮ้ยกูไม่เพลิน
สกปรก
ทำเป็น มาเดินชายโท
แม่ เป็นไงเป็นไง
ของใครอ่ะ
ใครครับ ให้ใครนะครับ ให้น้องบอย
โอ้
ผมด้วยได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
กินของหวานให้ลมณ์ดีๆหน่อย
ขอบคุณครับ
จะได้ไม่ดุ
รับเองด้วย
ทำไมเนี่ยหญิง
ไอ้พวกบ้านี่มันมาได้ยังไงเนี่ยพี่ จะต้องฟ้องพ่อ
อาทีเดียวเลยนะ
ไล่ไปตัดหัวให้หมดเลย
ใช่
ดูสินะทำท่ายิ้มแอ๊บแบ๊ว
ตอน
มันน่าโมโห
อะไร อะไรกับกูเนี่ย
พอเขาให้ขนมแล้วยิ้มหวาน
อะไรกับกูเนี่ย
โมโห
ทำไมวะ
มาร้องเพลง เฮ้ยกูไม่เพลิน ทำเป็นมาเดินขายโชว์ มึงคงเคยไป ขายโป ให้พวกนี่ก็ดมกลิ่น ทำอันนี้เป็นใครนะวีระเตะปะ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ พ่อมึงเนี่ยสวยขนาดนี้
หน้าหวานขนาดนี้
สุราษฎร์น้ำมันสิง
ทำเป็นนางแบบ แน่ฟัง
นี่
หรือไม่ กับพวกนางขายโน้ต
เอาน้ำมะนาวด้วยพระเอกสิ
ทั้งเสียงแหบงานเยอะ
มีงานทุกคืน
ทั้งรำตัว หัวอูด
ทำไม
ของมึง นะพังกูล ทั้งเป็น
เป็นไงเป็นไง
คงเป็นดารามีหน้าแล หรือไม่ จะพูดแบ กระดิ้น
เป็นไง
อยู่อย่างนี้เลยนะ
สุดยอดอยู่แล้ว
ข้า
จัดการ
ช่างน่า อดสู้ไม่
แอกไว้แอกไว้
รู้ภาษา
แอกไว้
ดูแล้วช่างน่าสงสาร
แอกไว้แล้วหล่ออยู่แล้ว
สงสารทำไมเล่า
ช่างได้ ไม่มี ดนตรีการ มันเป็น ผู้ผ่าน สามสิ้น
โอ้ยไอ้ขากูจะเหยียบเองเขา มึงเดี๋ยวเหยียบลูกหู
มาดิ อุ้ย
ไม่ใช่นางแบบ เมตตา หรือเป็นพวกนางแก้ผ้า เราคือนักร้อง ดารา มึงอยากได้มาดูหมิ่น
บังอาจเรียกมึงอะไร
ไม่รู้จักเพลงอังกฤษหรือว่าดิสโก้ไม่รู้จักเพลงอังกฤษหรือว่าดิสโก้
วัตถุ
อย่างมึง มันไอ้โง่ดัง
โอ้
เป็นไงเป็นไง
โห
เยี่ยมเลย
เจ็บใจ
เป็นไง
โอ้แม่นักร้องน้องรักกูเห็นแล้วชักถูได้
ทำไม
อ้าว
ไม่
คุณหญิงเอาใจคุณหญิง
เดี๋ยวเพื่อนนะ
ไม่ได้เหรอ
เอาเต่าได้คะทำไมอ่ะ พวกเราในใหญ่นะเขา
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยววงไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
กูสู้ไม่ได้หรอก
อะไร
กูสู้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตกใจ เขาดุคืนแล้วกูกลัว
โอ้โหกลัวเพราะว่า
ก็ ไอ้เขาดุอ่ะมึงใช้กูอธิบายว่าอะไรอ่ะ
จะเล่นอะไรก็รีบเล่นแล้วก็เข้าไปกินน้ำ
อุ้ย
ขอให้
คอแห้งหมดแล้วน่ะ
มาดินะ
เร็วๆเสด็จลง
พ่อแม่นักร้อง น้องรัก กูเห็นแล้วชัก ทุเรศ เที่ยวเผยแพร่ แพ้เอก ไปทั่วประเทศล้านผิด จะเป็นแดนเซอร์ไม่ perfect อย่างมึงมันก็เด็กรับแขก เดี๋ยวเอาหัวใจ ไปแจกแล้วโทรของแกของพี่ ทำเป็นระบำจับวะ หรือไม่พบมัก นอรี ดูถ่วงทาแต่ละที
ไม่สนใจ
พีระยามา
นี่เสียงขี้ จะสิ เอาพี่มาแล้ว
ทำไม น้องพีมาน้องพีก็อยู่ข้างฉันไม่ได้อยู่ข้างเธอหรอก
จ้า ใช่ คง หน้าใหม่
ดูเฮ้ยโย
ที่คนรักยังไม่อติดตาม
โยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เที่ยวพีกาย
เฮ้ยเฮ้ย
ถวายกาม
นี่
ให้คนระนามยามมิ จะเปรียบน้องปุยเป็น
ทุเรศ
airport
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเปรียบน้องปุย
โยเฮ้ย
เป็น airport พับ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 
ขอได้ชาพระองค์ท่านทำอะไรอ่ะ
เรือเหรอ
ไอ้บ้า
เรือเหรอ
มันจะไปได้ดีแล้วมึงมาชักตัวกูจับเนี่ย จะเปรียบน้องปุย เป็น airport
ทำไม
ที่เอาไว้จอด เครื่องบิน
โอ้โห
ได้ฟังว่าจาสาธุมึงมากะต้องลินดาสัญชาติผู้ชายปาก
โอ้โหโอ้โห
สัญชาติผู้ชายปาก มึงอย่า ได้มาดูหมิ่น พี่
ทำไมนี่
เอายังไงกันดีล่ะ
เอาอย่างนี้สิผู้ชายเขาแรงมา
ดูสิมันจะยอมไหม
เปรียบเหมือนไฟ
ต้องยอมพระองค์ท่าน
ถ้าเราใส่น้ำมันมันก็จะลุก เราเป็นน้ำดีกว่า
พี่
น้ำเข้ารูปทำยังไงก็ได้ให้เขาใจเย็นเนาะประไว้ก่อน
พี่
ไม่
จะทันเหรอ
นะทันผู้ชายน่ะเหมือนหินแล้วเหมือนน้ำหยดลงหินแล้วมันหินมันยังก่อนเลย
พูดจาดีๆก็ได้
ใช่ประไว้
พระองค์
ถ้าอย่างนั้น
ท่าน
ฉันต้องอ่อนน้อมเหรอพี่
อ่อนไว้ก่อนอ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวพวกผมฉันตลกเองไหมคะ
ดูสิ มันจะทำอะไร
สุระรามสิงห์มันพูดอะไรอ่ะ
เสียงพ่อ
นี่ ยืนตั้งนานแล้วไม่เมื่อยเหรอถ้าเมื่อยก็ขึ้นไปนั่งข้างบนสิจ้าผู้รูปหล่อ
เห็นไหม